ที่หนึ่งรักษาพระองค์กองการภาพกรมการทหารสื่อสาร สถานีตำรวจนครบาลบางเขนสถานีตำรวจนครบาลโคกครามสถานีตำรวจนครบาลคันนายาวกรมกรมทางหลวงชนบท การไฟฟ้านครหลวงบางเขนสำนักงานประปาสาขาบางเขนเขตการเดินรถที่หนึ่งกรมการ
ได้ค่ะได้ไปแล้วค่ะ
เป็นไงสงจะไปเที่ยวไหนสงกรานต์ได้เที่ยวไหมอ่ะ
เอ้ยสวัสดีโอ้ผมยาวแล้วอะยังไม่รู้เลยจะไปไหน
ถ่ายละครอีกเหรอ
ใช่มีถ่ายที่สิบสองค่ะ
สิบสองวัน
คนเริ่มเยอะแล้วอะ
โอ้แต่ถ้าสิบสามสิบสี่สิบห้าคนก็เยอะแล้วอะเที่ยว
ใช่
สิบสองวันเดียวเหรอคะถ่ายละคร
ใช่ค่ะ
เฮ้
ไปเผื่อเขา
ใกล้ปิดกล้องแล้ว สู้ๆเดี๋ยวจะละครเรื่องใหม่มา
ใกล้เลยอีกตั้งเยอะ
อีกเยอะเลยเหรอ
เพิ่มตอน
วิ
รอดูละครเร็วๆนี้นะสนุก
ดูดูแน่
น่าจะสนุกมากเลย
วันนี้สวยเลย
ไม่แต่งตัวเรียบร้อย
ใช่
ค่ะ
<laughs> โอ้โห นานมากเลยข้างในพิธีกรพิธีการเยอะ ได้ของที่ระลึกปะ มีหนังสือ มีหนังสือใช่ เกือบมีมีเกือบไม่ได้เหมือนกันเห็นไม่ได้กันเยอะ
เขาไม่เห็นให้ของที่ระลึกเลย
จริงเหรอ
วันเสาร์ได้ไปปะ เสาร์
ฝากแม่หมวย
อ๋อได้
ฝากแม่หมวยนะ เขาบอกมีสี่เล่มนะ
เงยหน้าหน่อยครับ
มันจะเล่มเดียวเองอ่ะ
พอดีค่ะ ได้แล้วเนาะ
เขาเขาเขาจะถ่าย ขอบคุณครับ
ค่ะเอาเลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวจะไปกินอาหารฟรี เลเลอยู่เหมือนกัน สู้ๆจ้า
ไปแล้ว
See you next time
งาม
งามอย่างไทย
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวส่งโอโซนนิ่งมาให้ดู
ไปไปฮะ
ไปสุวรรณภูมิ ยังดี
โอเค
ไปแล้วค่ะ
ส่งใจไปอย่างเดียวลูกนึงลูก
งานอยู่นี่
เฮ้ยมือหัวบัง กินส่งใจอย่างเดียวไปเกาหลีลูกนึงลูก ก็เดินคิดดูเดินก็ตรงนี้
อยู่กับพี่มีนี่ ครบเปล่าดูดิ ดูของครบหรือเปล่า
อุ๊ยอุ๊ย น้องกรีน เอ ห้า ค่ะเดี๋ยวสิบแปดเมษายนนี้นะคะละครออนค่ะ ขายของขายของ
ของครบไหม
น้องอยู่
เปิดไปอีกเปิดไปอีก โอ้แม่
ของเมาส์เดี๋ยวเราไปเมาส์กันบ้าง
มีอาการด้วยมีอาการในนั้นป่ะ อย่าทำพังนะ
ของใต้ทำพังไปแล้ว
โอ้ย
ไม่ได้ทำพังไปเลยทำเจ๊เจ๊พังไปเลย
ลองดูสิ มีสิทธิ์จะไม่ช่วยเธอแน่
อะไรอยู่
อุ้ย
วี ขย่งเก่งกอยทั้งวันวัน
เมื่อกี้มีคนมาถามพี่ว่าใครเขาบอกไม่รู้จัก แล้วแหละจากก็แปลกแล้วแหละ พี่บอกใครดูช่องเจ็ด ช่องเจ็ดมีตั้งกี่คน โอเค อย่าลืมกินข้าวฟรีนะมีของข้าวฟรี
จ้า
ไม่ได้ปีชง
เหรอ
เออกินข้าวไม่กินของธนาคารวัด
เหรอ
หิวมากตั้งแต่บ่ายสอง
จริงดิ
เออ แล้วก็กะว่าเออไม่น่านาน
ถ่ายไหมคะมาเร็วเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
บายกับบีนะ
เจอกันงานหน้า
ไม่มีตังค์เนี่ยได้หมดทุกคน
ตัว
นึกว่าจะควักให้น้อง
ดีเลย
ไม่มีตังค์อะไปขอเจ๊กิน ให้มาเยอะแล้วแอบอะ
เดี๋ยวพาน้องไปพารากอน
หรอ ไปกินกาแฟ
เออกินกาแฟ โอเคขึ้นรถ
ไปได้ละ ซื้อกาแฟ ไปมาพารากอน ไม่บอกหรอก ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย see you ค่ะ
ค่ะค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ